เอาละครับเร็วนรกแตกภาคหนึ่ง จัดไป ไปแล้ว เห็นลางๆครับเห็นลางๆ ผ่านหน้าไปแล้วฟู โอ้เร็วนรกแตก
โอ้โห ไวไวไว แต่มองไม่เห็นเลย โอ้มองไม่เห็นเลยว่าหน้าหรือหลัง ร่อนไหม
บินให้เป็นวงจรนะครับเร็วนรกแตกครับ ถ่ายไม่ทันเลยครับ
ก็เร็วอ่ะ เร็วไหมเร็ว เร็วกว่า เอ เจ็ด อ่ะ <laughs> เร็วกว่า เอ เจ็ด เยอะอ่ะ เพราะมันไม่มีอะไรเลย เฮ้ย
มอเตอร์หลุดมอเตอร์หลุด
เฮ้ยลงน้ำ เฮ้ยจับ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 
เร็วนรกแตกตายไปแล้วซ้ำซ้ำ <laughs> ตาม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 เก็บภาพเก็บภาพ เป็นไงครับ เร็วนรกแตกเราขายขี้หน้าเขาไหม <laughs> เร็วนรกแตก
เลยครับ
เร็วนรกแตก
เร็วมากครับนรกแตกจริงๆครับตอนนี้
แทนหลุดทางไม้เลยครับ
โอ้หลุดทั้งไม้เลยครับโอ้โห
ซูมหน่อยซูมหน่อยไว้ใกล้หน่อยไว้ใกล้หน่อย
แรงมากครับแรงมาก เร็วนรกแตก เห็นยัง เห็นป่ะ
ผลของการฝึกฝนมาสี่สิบปี เร็วนรกแตกเราจุดจบเป็นเช่นนี้
เห็นได้แล้ว อาจจะมองไม่เห็นว่ามองให้ตัวมันเล็กไปหน่อย ไม่รู้ว่าหน้าหลังแบตออก จบการรายงาน
เป็นไงครับ กับความล้มเหลวครั้งยิ่งใหญ่
ไอ้เหี้ยหลุดแท่นหลุดตรงนี้
โอเค
แม่ไม่เป็นไรเลย
ไม่มีปัญหา มันไม่ได้นั่นหรอกมันกระมันกระดอนมันไม่ถ้ามันไม่กระดอนมันก็
ไม่ร้อน โอ้
น้ำตาแห่งความเสียใจครับ ดูนะ
ไม้หายไปเลย
ตูด
หายไปเลยทั้งตูด
โดนระเบิดตูดไปแล้ว
เฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้มันเพราะว่าแรงมันแรง